จอมทัพพยัคฆ์นนเจริญครับคู่นี้ สี่พันสี่ร้อย นะครับ
บล็อกแน่นๆออกแน่นๆลูก ก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปสับเลยชิก้าวเข้าไปก้าวเข้าไปดี เจ็บแล้วนั่นเจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บแล้วนั่นออกหน้าแล้วนั่นเจ็บหน้าแล้วนั่น ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ก้าวเข้าไปสับสับดี ดี ดี
สามยก
ดี
เดิน ยกที่หนึ่ง
ดี ขี่ไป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 ตีดันออกดันออกดันออกขวาออกตีตี ตี ดี
นะครับ ดูว่าเป็นมวยถูกคู่อีกคู่ครับคู่นี้
หายใจไม่ออกแล้วนั่นดี
สี่พันสี่ร้อยสามยกครับ
ทีตีตีขวาขวาขวาแล้วตีตีตีลูกตี ตี ตีตี เบ็ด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 ตี หมดแล้วหมดแล้วนั่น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 ลืมตาไม่ออกแล้วนั่นชี้เห็นไหมนั่นดี ลืมตาไม่ออกแล้วชี้นั่นดี
แสนเก่ง
เอา
พยัคฆ์เล็กพยัคฆ์เล็ก
พี่ชีไปเอา
ที่ประชาสัมพันธ์ว่าตัวการ
พยัคฆ์เล็กแดงด้วยนะครับผม
สับสับเดินสับเลยสิเดินสับเลย
สองพัน
เดินสับเลยกลัวแล้วนั่นชิ
เออพยัคฆ์อยู่ด้วย
พี่ชีพี่ชีพี่ชีเอา
ศอกหน้าลูกศอกหน้าดี
แสนเก่งมีแค่สามร้อย
เข้าเลยลูกเข้า
ดี ดี
เออ
ดี
ตี
ดีลูกดีอีก
ตีลูกตี
ดี
เออ
พี่ชี้ศอกหน้าครับศอกหน้าศอกหน้าศอกหน้าพี่ชี้ศอกหน้า เร็ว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  ออกแข้งไปออกแข้งไป ออกก่อน ออกแข้งลูกออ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 กก่อน ออกเลยออกเลย
ออก พี่ชีออกลูก เออ
ดี
เอา
วันที่ยี่สิบเจ็ดก็เกี่ยวมวยสองที่นะครับ
ดีลูกดี ดีศอกศอก ฟันดิลูกฟันดิ
เอา
ที่เราแสนโก้
ฟัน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 
กับที่ดอนพิกุลสำโรง ดอนพิกุลชกสิบสี่ธันวา
ดี
เออศอก
ดี
ศอกลูกศอก
ส่วนเราแสนโก้ชกยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ
เออ
พี่ชี้ตีเข่าด้วยลูกตีเข่าด้วย
เร็ว
นี่
แล้วก็พรุ่งนี้ก็
ตีเข่าด้วยออกซ้ายออกแข้งแข้งกันด้วยแข้งกันด้วยแข้งแข้งแข้งดี
เกี่ยวที่บ้านเขาน้อย ชกสิบห้าพฤศจิกายนลอยกระทง
ดี
ติดตามติดตาม
แข้ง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 
วันที่สามพฤศจิกาก็หนองบัวหนามใหญ่หนองเขียบ
ดี ดีมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วดี
สามพฤศจิกา ชกสามสิบธันวา
ครับเสียแหยมนะครับ
ไม่ออกแข้งเลยลูก
ก็คงจะ ยังอยู่นะครับหนุ่มพรเทพยังอยู่นะครับ หนองแยงดงหนองเข่งนะครับ
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่คิวแน่นเลยนะ เออช่วงยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเต็มแล้ว
เย็บเย็บเย็บ
ยี่สิบเจ็ดตาลสมยี่สิบแปดกระเบื้อง
ตีก็ชนะแล้ว
ยี่สิบเก้าก็
ออกแข้งด้วยลูก
ผาแก้วใช่ไหม
สวย
จ้า
คุณไตรรัตน์นะครับแล้วก็
สามสิบก็น้องเก้งขามใหญ่
เหลือสามสิบเอ็ดครับ
มันกลัวมันร้องไห้อยู่นั่นพี่
ห้าเถอะ
ชี้ลูก
เอาไว้เขาดาวใช่ไหม
เออสามมกราโนนหนาดสัสมิงเออ เฮียวินช่วงนี้หายใจก็เพราะว่าช่วงนั้นพักผ่อนมันรู้สึกว่า
ก็ไม่แน่นะเดี๋ยวโผล่ขึ้นมานะครับเหลืออีกเยอะครับเหลืออีกนาน
เออ เซียนแปลว่าจักนักมวยดีว่าเซียนแปล ผู้เบิ่งดีกว่าว่าเซียนแปลว่า เออเดี๋ยวก็จะมาท่วงคานักมวยคา
แข้งแข้งแข้งอย่าลืมแข้ง
อย่างน้ำอีก ช่วยกันสนับสนุนดีกว่า
ออกแข้งเยอะๆลูกออกแข้งเยอะๆ
ยกมือคุณสุภโชคการุณรัตน์ก็ได้
ขยันแข้ง ย่านจับขยันแข้งนะ
วางแผนดีๆเลยเฮียวินเนี่ย
ฉลอง ฉลองการกลับจากนอกนะ
จะกลัวอะไรสุภโชคเฮียวินไงปรึกษาที่ยอดมวยสยามไม่มีคำว่าไม่มี เอ้าสองทางต่อ
อ้าวอ้าว
ตีใส่ตีใส่ตีใส่ เดินเตะเลยเดินเตะเลย ยก
โอ้
สี่
อาจารย์กล่าวปุ๊บเข้าไปชกเลยนะครับ
ตีใส่ตีใส่ ตีใส่
ต่อยมวย
ตีใส่เลยตีใส่เลย
จอมทัพ
ตีใส่เลยตีใส่เลย
ยกที่สอง
ตีใส่เลย
เสียอาร์มจอมทัพ
จอมทัพมา
ตีใส่เลย ใส่ยาว
โดยการสุด
ยาวๆไปใส่ยาวๆไป เลยนั่น ไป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  อยากจะมาเตะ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 
เดินออกจากการสุดก็ลงหนีลง
โอ้ ตัวเชียร์อยู่นะ ลงเชียร์ด้วยกัน
ทางรองสิงห์อนุสน มากับเซียนพงษ์
ตีใส่เลยตีใส่ ใส่กัดคอมาดิเมื่อกี้ มันวิ่งเข้ามากัดคอเลยลูก ตีใส่ตีใส่ไม่เบียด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  ตีใส่
เตะ ซ้ายซ้ายอาชี
เร็ว
เข้าไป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 
เอา เอา
สวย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  ตีซ้ายไป
เข้าเลยอาชี
ตีซ้ายไป ตีซ้าย
อ่า
ที
เก้าวีทางเก้ามาก
ไม่ผิดกติกา เราไม่ได้แทงเข่าลูก
โอ้เรื่องโปรโมเตอร์อยู่ผู้หนึ่งก่อน หนึ่งมีนานี่ birthday ท่านผู้การโกวิทในโปรโมเตอร์ท่านจัดนะครับ
เราบ่มีกติกาบอกมันบ่มีกติกาขยันเวลาเวลาเขา
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
ผู้การโกวิทว่างแผน
ชนะแล้วลูกชนะแล้วเตะไปเรื่อยๆลูก
ไว้ล่วงหน้าเปิด birthday ปีหกแปดนะผู้
ถ้าเขาว่ายก
เตะ
การ
ขาเนี่ย
สวยเลยเห็นไหมก้านคอเมื่อ
โกวิท
กลับมาแล้วที่สะพานเตียง
กี้นี่
เวลาเวลาจับข้อนี่ยกขาเนี่ยยกขาเนี่ยพวกไว้มันกินเฮา
เออ เปิดหน้าร้อนนะ
ไว้มันบ่อยมันสูสี
จะกลัวอะไร
ขยันแทงพี่ชี้เบามากน้อยก็แทงนะลูกแทง
โปรโมเตอร์เสื้อแดงอีกคน
แทงบ้าง
นะลูก
นั่นน่ะหนุ่มตอนแท่งนั่น
แทงบ้างไม่ต้องแทงตลอดหรอกไว้แทงบ้าง
แทงแทงต้องแทงนะลูก
ทางคำหนามแท่งน่ะ
พี่ชี้ขอ
ว่าพิจารณาบอกมีบอลหนัก
แทงนะลูก โชว์คอได้ขอแค่ยกขาขึ้น
จักหนักบอก พ่อบอกเสียเมื่อที่พ่อแน่
ไม่ต้องกลัวพี่ชี้ยกบังเลยยกบังยกบังไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องถอยอ่ะ
เสียเมื่อเสียวัดนี้จะจอย บ่มีเบิด
โชว์พี่ชี้มันร้องไห้แล้วแหละพี่ชี้ ขึ้นเชือกมา
เออปวดพ่อพอกันยินบ่ล่ะ
มามาเร็ว
โชว์สวยๆไหมนิดน่ะ
บอสบอสยกสุดท้ายถ่ายให้หน่อยลูก
นี่
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
จอมทัพจอมทัพ
โชว์ของหน่อยลูกโชว์ของหน่อยแล้วเว้ย
พยัคฆ์นนท์เจริญน้ำเงิน
อ่า เพชรเลยตุ้มพอ
ยกขาน้ำแน่ย่ำครับตียกขาแน่
ตีซ้ายไปตีซ้ายไป
อ่ายกสุดท้ายนะครับ
มายกสุดท้ายจ้า
เตะไปเตะไปเตะไป
จอมทัพพยัคฆ์โน
ตี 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 ตีตี
จอมทัพ
จอมทัพจอมทัพแดงพยัคฆ์นนท์เจริญ ยกสุดท้าย โดดดาวรุ่งเท่านั้น
ซ้ายซ้ายซ้ายซอยเลยซอยเลย ตี
จอมทัพเสียเอสังลุย แดงพยัคฆ์นนท์เจริญลูกพ่อเข็มน้ำเงิน
เทลงเทลง ตี ตีตีไปตี เจ็บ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  ตีไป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 ล็อกไว้ตี
ยกสุดท้าย
ตีไปตีไปตีไปตี เจ็บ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 ตี เจ็บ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 แทงตี โอ้ เอาเลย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  ใส่เลยใส่เลยใส่เลยเอาไม่ยอมก็เอาเลยเย้ โอ้ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วกัดคอลูกกัดคอได้ไหมขอกัดคอสักดอกนึงเร็ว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 
สุดท้ายครับแจกใจให้กันลูก
อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางนะครับ
เดี๋ยวเราผลอย่างเป็นทางการนะคะ
เก่งแล้วลูกเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งทุกคู่เลยลูก
นะ ดูคุณพ่อเตรียมมาลัยแล้ว คุณพ่ออามเตรียมมาลัยแล้ว
อะไรติดแบ่งแล้วคะ
เอ๊
เออ
มาน้องมาขึ้นไปถ่ายกับอาชีมา
เอายินดีกับผู้ชนะให้กำลังใจผู้แพ้จ้า
เอามาให้แม่ ขึ้นไปถ่ายกับชีไป
หักแพงกันหักแพงกันเกมกีฬาครับ จอมทัพ
จากสนามบันอีทูโนบี้
เออ
จอมทัพ
ไปลูกไป
เสียเอสั่งลุย
ไม่ไปว่ะเออไม่ไปก็ไม่ไป
เดินทางมาถึงคู่ต่อไปลำดับที่สิบแปดนะครับเพชรน้ำทิพย์ก้องไกรเล็ก
ไปไปบิ๊กบิ๊กไปเร็วบิ๊กบิ๊กเร็วเร็ว รอบิ๊กบอสหน่อยค่ะ บิ๊กบิ๊กเร็วเร็ว
เพชรน้ำทิพย์มารับคืนค่ะเพชรน้ำทิพย์มารับคืนก้องไกรเล็กไม่มีทุนนะคะ
ทออนนท์ตัวเด็กเอามาลงให้ที่เราประกาศ
<laughs> ขาเดินไม่ได้แล้ว